โคตรสุด สี่ ประตูเกียร์ออโต้เทาแรมโบฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดมาให้อีกแล้ว มาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับ จัดให้มื้อนี้ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เกียร์ออโต้ สี่ ประตู เทาแรมโบปี สองพันยี่สิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับคันนี้เลยนะ ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อน อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อน ภายนงภายในเอาไว้ทีหลัง มา เปิดให้ดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ รถโคตรหล่อ รถโคตรสวยนะ อ่ะ นี่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผม หัวนงหัวน็อต ฝากระโปรงเดิมหมด แผ่นเพจเดิมนะครับ มาร์คชอล์กแต้มสีตรงทุกจุด รถไม่เคยแกะเครื่องนะครับผม ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนะครับ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส มาร์คชอล์กแต้มสีเครื่องสวยนะครับ เอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย ค่างวด เก้าพัน บาทครับ เพราะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ มาพร้อมกับ แม็ก อาร์ อาร์ เอส นะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่ครอบเบรกแบมโบไม่ชอบลายนี้นะครับ พี่น้องอยากได้ลายใหม่นะครับ พี่น้องสามารถบอกได้เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที อี สามสิบเจ็ด อาร์ พี วัน ซี แปด อาร์ อี สามสิบ ใบพัด ล้อเวล โชกุน จี ที อาร์ อาร์ ที จี เสี่ยยะใส่ให้ได้ทุกลายครับพี่น้องครับ เบิ่งภายในเนี่ย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อย โล พี่น้อง ภายนงภายในสวยๆ ได้เกียร์ออโต้นะครับ สวยงามมีหน้าจงหน้าจอมีกล้องถอย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันข้างหนึ่ง ผ้าบังแดดนะครับ ถุงพลาสติกยังไม่ถอดไม่แกะเลยนะครับผม ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม ดูภายในสวยงาม รถไม่มีที่ตินะครับ กระบะไลเนอร์สวยๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับผม มีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ มีมากล้องถอยนะครับ ภายในเดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตท้ายเดิมดากเดิม รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกา ไม่พลิกคว่ำจ้ะนะครับ ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับ เหนืออีสานกลางใต้จัดให้ได้หมดครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่สวยๆ เอาดูห้องเอาดูแล้วห้องเครื่องลืมลืมอ้าวมาสรุปให้ฟัง คันนี้ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ปี ยี่ สาม นะ ส่งฟรีทั่วไทยบัตรประชาชนใบเดียวไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่เก็บเงินจองเด้อพี่น้องเด้อการันตีย้ำให้มังพี่นะ ไม่มีการเก็บเงินจอง ไม่มีเก็บค่าส่ง ไม่มีเก็บค่าทำเอกสารใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการเช็คเครดิตลูกค้านะครับ นอกจากลูกค้าจะมาเช็คเอง หรือว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารเราวิ่งไปทำสัญญาให้เท่านั้นนะครับผมอ้าวออกรถศูนย์บาทผ่อนเก้าพันบาทตลอดสัญญาเสี่ยยะจัดให้เป็นกำลังใจเสี่ยยะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด เสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแก้ว